สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเทมเพลตขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นเทมเพลตขึ้นข้อความแบบเหมือนเวลามีแชทเด้งเข้ามา หรือมีไลน์เด้ง หรือมีข้อความมีการแจ้งเตือนจากแอปนู้นแอปนี้ หรืออาจจะเป็นข้อความอะไรก็ช่างนะ เราก็อาจจะไปขึ้นเป็นข้อความแบบตามมือถือเด้งเข้ามา หรืออาจจะเป็นข้อความที่เราอยากจะใส่เราใส่ข้อความอะไรอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยใส่ได้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็สามารถแก้ไขได้ทั้งรูปโปรไฟล์รูปแอป สามารถแก้ไขข้อความขนาดต่างๆ ข้อความทั้งหมดสีสันทั้งหมดเนี่ยปรับแต่งได้เองทั้งหมดอย่างง่ายเลยนะครับสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไงมันปรับอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับอันดับแรกมาถึงให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะเพื่อนๆกดที่รายละเอียดนะ แล้วก็เลื่อนลงไปหาลิงก์ดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดให้เรียบร้อย แตกไฟล์แบบนี้ รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมจอนะ เพื่อนๆดูคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมาทั้งหมดเพื่อนๆเอามารวมกันแล้วก็มาแตกไฟล์กดตกลง เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ แล้วก็ทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ แล้วก็ให้เพื่อนเอาไฟล์ 2 ไฟล์นี้เนี่ยไปที่โปรแกรม Premiere Pro แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าไฟล์เทมเพลตในคลิปนี้ครับใช้ได้กับโปรแกรม Premiere Pro เวอร์ชัน2021 ขึ้นไป 2021 ขึ้นไป 2022 เนี่ยใช้ได้ทั้งหมดนะ แต่ถ้าเกิดต่ำกว่า 2021 เนี่ยไม่น่าจะใช้ได้นะอันนี้เพื่อนๆต้องดูโปรแกรมของเพื่อนๆก่อนด้วยนะว่าโปรแกรมเวอร์ชันไหนถ้าเกิดเพื่อนๆใช้โปรแกรม 2021 ขึ้นไปไปที่โปรแกรม Premiere Pro เลยนะ มาที่ Premiere Pro นะครับ หาคำว่ากราฟิกนะ หาแท็บกราฟิกด้านบนตรงนี้กดเข้ามา หรือถ้าเกิดใครหาไม่เจอนะครับ กดที่ Windows แล้วก็มาที่ Essential Graphic ตรงนี้นะ กดเข้ามา แล้วก็ลากไฟล์ของเรานะครับที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย2ตัวนี้เนี่ยลากมาใส่ในนี้ แล้วก็รอกระพริบปุ๊บมาแล้ว แล้วก็ทำการเลื่อนหา มันจะชื่อว่า Lower Third ครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Lower Third นี่ครับ Lower Third V48 2 ตัวนี้นะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลากลงมาที่ ไทม์ไลน์ วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ ไทม์ไลน์แบบนี้ ผมจะลากมา 2 ตัวเลย นี่ครับ 2 ตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนละกันว่า 2 ตัวนี้เนี่ยมันต่างกันยังไง ต่างกันที่อะไรนะ ผมลากมาซ้อนกันเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูพร้อมๆกันว่ามันต่างกันที่อะไร เดี๋ยวผมเลื่อนตรงนี้ก่อนดีกว่า จะได้เห็นชัดๆ 2ตัวนี้นะครับมันต่างกันที่ transition เข้าและออกครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นน่ะตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเลื่อนจากด้านบน อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเลื่อนจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนอะไรอย่างนี้นะนี่ครับมันจะเป็นการแบบนี้ จะเป็นการเลื่อนเข้ามาแบบนี้ลองเพลย์ดูจะเป็นประมาณนี้ นี่ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้มือถือที่เป็น iPhone ผมไม่รู้ว่า Android มันขึ้นอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่สำหรับ iPhone เนี่ยที่ผมใช้เนี่ยมันจะขึ้นแนวๆประมาณเนี้ยผมก็จำลองมาจากในมือถือ iPhone อะไรอย่างนั้นแหละ เวลามันเลื่อนลงมาเนี่ย มันก็จะมีข้อความ มีโลโก้ มีโลโก้เล็กว่าเป็นแอปอะไร มีชื่อ มีอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือผมจำลองมาจากในตัวการแจ้งเตือนต่างๆของตัว iPhone นะ ผมก็เลยลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราทำแบบนั้นดูมันจะโอเคไหม แล้วก็ไปลองทำดู ปรากฏว่ามันก็สวยงามดี แล้วมันก็โอเค แล้วจริงๆเนี่ยผมก็ได้ไปเห็นในซีรีส์สเปนอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมแจกไฟล์เทมเพลตที่เป็นเหมือนคนโทรเข้าอะไรเงี้ย เรื่องเดียวกันนั่นแหละเขาก็มีแบบนี้ด้วยผมก็เลย ลองมาทำดูมันก็โอเคดี ผมก็เลยทำมาแจก พอมันสมบูรณ์เนี่ยก็เลยทำมาแจก แล้วก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยปรับแต่งได้แบบง่ายๆ ก็คือสามารถใส่โลโก้ได้โลโก้แอป เปลี่ยนข้อความแบบง่ายๆอะไรเงี้ย แต่ตัวข้อความเนี่ยมันจะพิมพ์ได้แค่บรรทัดเดียวนะบรรทัดเดียว เพราะว่าผมคิดว่าข้อความบรรทัดเดียวเนี่ยก็น่าจะพอ เพราะว่าในคลิปของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแนวนอนใช่ไหมถ้าเกิดคลิปเป็นแนวนอนเนี่ยเราสามารถพิมพ์ข้อความบรรทัดเดียวเนี่ยเป็นแนวนอนยาวๆได้ไงถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อความยาวๆใช่ปะล่ะอันนี้อย่างเงี้ยมันก็ยังสามารถพิมพ์ได้อีกเยอะ ผมก็เลยทำเป็นข้อความบรรทัดเดียวมาจะดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดทำเป็นข้อความ2บรรทัดเนี่ย มันจะมีเรื่องของ transition ตอนเข้าตอนออกเนี่ยเวลาเลื่อนอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องคำนึงเยอะกว่านี้ และผมคิดว่า2บรรทัดก็ไม่น่าจะมีคนใช้ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบข้อความแจ้งเตือน ขึ้นข้อความ lower third อะไรเล็กๆน้อยๆนะเป็นกิมมิคในคลิปของเราอ่ะมาดูที่การตั้งค่าแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะ เลือกสักตัวหนึ่งก่อนดีกว่า เอาตัวไหน ตัวนี้ก่อนแล้วกันอ่ะ แล้วก็ รีเซ็ตตรงนี้กัน อ่ะ มาถึงอันดับแรกเลยนะตัวนี้จะเป็นการเลื่อนจากด้านบน แล้วเดี๋ยวผมจะมาปรับแต่งให้ดู แล้วเดี๋ยวผมจะมาวางให้ดูนะว่าเราควรจะวางยังไงเล่นยังไง อ่ะกดที่ตัวมันครับ มันก็จะเด้งมาที่แถบ Edit ตรงนี้นะเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนรูปได้เลย สมมุติ เราทำเป็นข้อความจากไลน์แล้วกัน อ่ะรูปนี้แล้วกัน หล่อดีแจ็คสันใช่ไหมแล้วก็ใส่รูปไปวิธีการเปลี่ยนรูปเนี่ยผมบอกก่อนแล้วกันถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดรูปขึ้นมาเราดูรูปว่าเราชอบรูปไหนอะไรเงี้ย สมมุติเราชอบรูปนี้ ตรงนี้ครับจะมีคำว่าเปลี่ยนรูปใช่ไหมเพื่อนๆลากรูปมาใส่ได้เลยอย่างนี้ แค่นี้ครับคือการเปลี่ยนรูปเลย แค่นี้เปลี่ยนรูปอย่างง่าย เดี๋ยวผมเลื่อนมาไว้ตรงนี้กันดีกว่า แต่ผมลืมบอกไปอีกนิดนึงว่าไฟล์เทมเพลตตัวนี้ครับผมทำมาในขนาด 4K นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆตัดงานใน 4K เนี่ยลากลงมาเนี่ยมันก็จะเท่ากับของผมเนี่ยแหละ หรือถ้าเกิดใครตัดงานที่เล็กกว่า 4K นะครับลากลงมาที่ไทม์ไลน์เนี่ยคลิกขวาครับแล้วก็เลือกคำว่า set to frame size นะ มันก็จะพอดีแบบนี้ พอเราปรับพอดีเรียบร้อยเปลี่ยนรูป อันดับต่อมาครับ ตรงนี้ครับมันก็ยังสามารถปรับแต่งแบบพวกรูปเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาซูมเข้าซูมออกได้อีกเล็กน้อยนะ อันนี้ก็ลองปรับกันดูได้ ถัดลงมาครับตรงนี้ครับจะเป็นความโค้งรูป ความโค้งรูปเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันปรับไปที่ขวาสุดใช่ไหมขวาสุดเนี่ยก็คือไอ้รูปตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นวงกลมใช่ไหมสมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากได้วงกลมอ่ะลองเลื่อนดูเนี่ยครับมันก็จะเป็นแบบค่อยๆมนไล่ลงมาแล้วก็ไล่ไปเหลี่ยมอย่างนี้เหลี่ยมเลย อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดวงกลมเนี่ยก็จะสวยประมาณนี้ หรืออยากได้มนๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเนี่ยครับลองปรับกันดู แต่ผมจะตั้งไว้ที่วงกลมแล้วกัน แล้วก็ขนาดรูปตรงนี้เนี่ยก็ยังสามารถขยายย่อได้อีกนิดหน่อยนะ แต่ที่ผมตั้งมาเนี่ยผมว่าโอเคละ แล้วก็ตำแหน่งรูปเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นิดหน่อยลองเลื่อนกันดู ถัดลงมาครับตรงนี้ครับจะเป็นโลโก้เล็กก็คือโลโก้ตรงนี้ ระบุว่าเป็นแอปอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบกิมมิกอะก็ลองใส่ไปสำหรับบางคนนะที่อาจจะจำลองเป็นข้อความในไลน์แจ้งเตือน หรือจะเป็น lower third ขึ้นแจ้งเตือนอะไรเงี้ยเพื่อนๆไปเอารูปโลโก้มาใส่ หรือจริงๆเนี่ยอันเนี้ยจะขึ้นเป็นแบบ เป็น lower third บอกชื่อก็ได้นะจริงๆแล้วเป็นบอกชื่อก็ได้แล้วตรงเนี้ยไอ้โลโก้เล็กเนี่ยเพื่อนๆเอาโลโก้บริษัทเนี่ยมาใส่ เป็นโลโก้บริษัท แล้วก็ไอ้รูปใหญ่เนี่ยจะเป็นรูปของพนักงาน เป็นขึ้นชื่อขึ้นตำแหน่งอะไรเงี้ยลองทำได้นะ หรือถ้าเกิดใครไม่อยากได้โลโก้เล็กเนี่ยปิดไปเลยเนี่ยครับแค่นี้เรียบร้อย หรือจะเปิดไว้ผมเปิดไว้ก่อนละกัน ปิดเปิดได้นะ แล้วก็โลโก้เล็กเนี่ยเราก็ลองเปลี่ยนดูได้เดี๋ยวผมจะ เอารูปอะไรเดียเอา Facebook ละกันไหม YouTube ดีกว่า เอา Facebook ดีกว่า Facebook ตัวนี้ ลากมาใส่ได้เลย นี่ครับ เปลี่ยนแล้วโลโก้เป็นไง แล้วก็ขนาดก็ปรับได้นี่ครับ ขนาดเป็นไง ขนาดปรับได้ ตำแหน่งก็เลื่อนได้ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอะไรเงี้ย เลื่อนได้ แล้วก็มาที่ชื่อ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันเป็นการจำลองแบบพวกข้อความอะไรอย่างนี้นะเราก็อาจจะใส่แค่ชื่อสั้นๆ หรือใครจะใส่ชื่อยังไงก็แล้วแต่นั่นแหละลองดู ผมใส่เป็นแจ็คสันแล้วกัน แจ็คสัน นี่เป็นไง เปลี่ยนฟอนต์ นี่เป็นไง เปลี่ยนสีดีกว่า ผมเอาสีขาวแล้วกันนะ แล้วก็ตำแหน่งเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้หมดเลยนะอันนี้แล้วแต่ แล้วก็ข้อความถัดมาเนี่ย ตรงนี้เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็เปลี่ยนแต่ผมไม่เปลี่ยน ผมเปลี่ยนฟอนต์แล้วกัน เป็นฟอนต์นี้นี่แล้วก็ผมจะย่อลงมานิดนึง นี่ครับโอเคสวยงาม ถัดลงมาครับ จริงๆเหมือนมันจะพิมพ์ข้อความ2บรรทัดได้เหรอน่าจะพิมพ์ได้เดี๋ยวผมลองดูผมก็ลืมละไฟล์นี้ทำมาสักพักแล้วสมมุติถ้าเกิดเราพิมพ์ข้อความ2บรรทัดใช่ไหมตรงนี้ครับจะมีความห่างบรรทัด จริงๆข้อความ2บรรทัดพิมพ์ได้นะแต่ผมก็อาจจะไม่แนะนำแล้วกันเพราะว่ามันก็เลยนั่นแหละมันก็ลองดูแล้วกันว่าพิมพ์ได้ไหมแต่ผมว่าผมแนะนำเป็นข้อความบรรทัดเดียวแล้วกันแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมใส่ความห่างตรงนี้เนี่ยมาทำไมนะผมก็ไม่แน่ใจอาจจะถ้าเกิดบางคนไม่อยากได้ชื่อมั้งสมมุติถ้าเกิดไม่อยากได้ชื่ออย่างเงี้ยก็ลองเลื่อนตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็พิมพ์เป็น2บรรทัดเนาะ อันนี้แล้วแต่ลองทำกันดูนะ ถัดลงมาครับจะเป็นสีพื้นหลังก็จะเป็นสีพื้นหลังตัวนี้เนี่ยแหละใครอยากเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็เปลี่ยนอะไรเงี้ย เห็นไหมลองดูเปลี่ยนได้หมดความกว้างพื้นหลังเนี่ยครับเพื่อนๆสามารถปรับความกว้างได้ ถ้าเกิดเราเลื่อนตรงนี้มาซ้ายหน่อย นี่ครับ ความกว้างพื้นหลังพอเราปรับความกว้างเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมาเลื่อนตรง Effect Control ตรงนี้นะครับ Motion นะครับค่อยเลื่อนเอาให้มันกึ่งกลางแค่นั้นแหละ อะไรประมาณนี้ให้มันกึ่งกลางประมาณนี้ แล้วก็ความโค้งพื้นหลังความโค้งก็คือเป็นมุมโค้งๆมันเนี่ย เพื่อนๆสามารถปรับได้นะครับจะให้เหลี่ยมเลยก็ได้หรือจะให้โค้งมากๆอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ ปรับได้แต่ผมอาจจะปรับให้โค้งนิดนึงประมาณนี้ แล้วก็ความโป่งพื้นหลังตอนนี้มันโป่งมากไปน้อยไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับได้ผมจะเอาสัก75แล้วกัน ให้มันทึบขึ้นมาอีกหน่อยนึงประมาณนี้ อันนี้เราก็ปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้สมมุติถ้าเกิดเราปรับเสร็จนะเดี๋ยวผม ปรับพื้นหลังมันเข้ามาอีกนิดนึงดีกว่า เพื่อนๆจะได้เห็นภาพ ประมาณนี้พอเราปรับพื้นหลังเสร็จแล้วเนี่ยผมจะเลื่อนให้มันอยู่กลางๆจอไว้ก่อน เราอาจจะไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ถ้าเกิดใครอยากเป๊ะมากๆเนี่ยก็อาจจะเปิดเป็น safe margin ตรงนี้ก็ได้แล้วเราก็ค่อยกะเอา ก็อาจจะกะได้กลางหน่อยแล้วก็ปิดไป พอได้กลางอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเลื่อนมาจากด้านบนหรือด้านล่าง สมมุติเลื่อนจากด้านบนเนี่ยเราก็ เลื่อนไว้ด้านบนอย่างนี้ ฟึบ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยจำลองมาจากในการแจ้งเตือนของตัว iPhone มือถือในโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเวลามีการแจ้งเตือนอะไรเงี้ยมันก็จะเด้งเลื่อนลงมาอย่างนี้เห็นไหมมันจะเลื่อนลงมาอย่างนี้ลองเพลย์ดู นี่ไง เพื่อนๆไปพิมพ์ข้อความเปลี่ยนข้อความกันเอานะว่าแบบเราอยากจะขึ้นข้อความอะไรจริงๆเราอาจจะไม่ต้องแจ้งเตือนเป็นข้อความตามมือถืออะไรก็ได้นะขึ้นข้อความแบบ แบบโปรดใช้วิจารณญาณหรือแจ้งเตือนข่าวสารอะไรในช่องของเราในคลิปของเราที่เราอยากจะขึ้นเนี่ย เพื่อนๆสามารถขึ้นแจ้งเตือนแบบนั้นได้หมดเลยนะ เราไม่จำเป็นต้องขึ้นเป็นแบบเหมือนมีการแจ้งเตือนเข้ามาอย่างเงี้ยเราไม่ต้องอย่างนั้นก็ได้ จริงๆเราอยากจะขึ้นยังไงสามารถปรับแต่งได้หมดเลยนะในเทมเพลตตัวนี้เนี่ยแต่แค่รูปแบบเนี่ยผมแค่จำลองมาจาก การแจ้งเตือนของ iPhone แค่นั้นแหละแค่รูปแบบมันนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะไปขึ้นข้อความอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถขึ้นได้หมดนั่นแหละ อันนี้ก็แล้วแต่นะ หรือจริงๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องเลื่อนไปด้านบนสุดเลยก็ได้สมมุติถ้าเกิดเราอยากจะย่อมันเล็กหน่อยนึง อันนี้จากที่ผมดูมาในซีรีส์ที่สเปนเขาทำนะเขาก็อาจจะ วางไว้ตำแหน่งมุมใดมุมหนึ่งของจอเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องขึ้น ด้านบนก็ได้เราอาจจะวางไว้ตำแหน่งหนึ่งอย่างเงี้ยสมมุตินะสมมุติตำแหน่งนี้เราก็วางไปแล้วเราก็ขึ้นข้อความที่มีคนส่งข้อความมาหาเราอะไรเงี้ย แล้วเราลองเพลย์ดูมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับเห็นไหม มันก็จะเป็นการแบบเลื่อนลงมา นี่ครับ มันก็โอเคแล้ว นี่เป็นไง หรือไม่ เดี๋ยวผมทำอีกตัวหนึ่งให้ดูเลยดีกว่าอีกตัวหนึ่งก็จริงๆก็เหมือนกันนั่นแหละ ปรับแต่งเหมือนกันทั้งหมดเดี๋ยวผมทำแบบเร็วๆแล้วกันเอาแบบ แทยอนแล้วกัน แล้วก็แทยอนไลน์มาแล้วกัน แทยอนอย่างนี้ เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรกันตามใจชอบเลยนะแต่ผมอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ความโปร่งพื้นหลังผมเอา75ปุ๊บอย่างนี้แล้วก็ผมจะเลื่อน ให้อยู่กลางๆหน่อยประมาณนี้ อาจจะย่อลงไปก็ได้นะถ้าเกิดใครอยากย่อเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราเพย์เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ฟึบเหมือนมีข้อความเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ย ไปปรับแต่งปรับอะไรกันได้ แล้วก็ตอนออกเนี่ยมันก็จะมีออกแบบนี้ ยืดหดได้ตามอิสระเลยนะใครอยากยืดหดยาวสั้นยาวขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวผมจะเอาเป็นสมมุติ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันผมเลื่อน กลางๆใช่ไหมแต่ผมเลื่อนจากด้านบนอย่างนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็จะรีเซ็ตตรงนี้ก่อน แล้วก็เลื่อนให้กลางๆหน่อย ไว้ด้านล่างอันนี้สมมุตินะอันนี้สมมุติถ้าเกิดเราอยากจะขึ้นแบบอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องไว้ด้านบนสุดล่างสุดก็ได้อย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นี้นะก็คือไว้ตำแหน่งไหนของจอสามารถวางได้หมดแต่อันนี้ผมจะมาทำให้ดูแบบ เป็นลูกเล่นอีกตัวหนึ่งแล้วกัน พอเราวางตำแหน่งนี้เสร็จแล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆไปหา sound effect ของเรามา เราอยากได้ sound ไหนเนี่ยเราก็ไปหามาเดี๋ยวผมลองฟัง sound ดูก่อน
Line. Line. Line.
อ่ะสมมุติผมต้องการซาวตัวนี้ ผมก็จะเอาซาวตัวนี้ลงมาวาง ให้ดูเหมือนแบบ มีเสียงข้อความเข้าอะไรอย่างนี้ นี่เป็นไง โอเคเลย หรือลองเสียงอื่น ไอเสียงที่เขาฮิตๆกันอะที่มันเป็นเสียงเริ่มต้นอะไม่รู้มีปะ อ่ะลองเสียงนี้ดู ก็เอามาวางแค่นั้นแหละ วางตรงหัวมันอะ แค่นี้ลองเพลย์ดูครับ อ่ะ โอเคนะ หรือเราจะย้ายตำแหน่ง ลองวางตำแหน่งอื่นดูอ่ะลองเพลย์ดู ได้นะ โอเคเลยโอเคเลย สวยงาม สามารถลองเอาไปใช้ได้นะครับสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะผมก็ใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้เพราะว่า มันต้องคำนึงหลายอย่างเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยว่ามันต้องใส่ทั้งรูปเล็กรูปใหญ่ใส่ข้อความสั้นยาวใส่ข้อความ2บรรทัดอะไรเงี้ยคำนึงเยอะมากเพื่อนๆสามารถโหลดไปเก็บไว้ใช้ได้นะอนาคตยังไงก็ได้ใช้แน่นอนนะโหลดไปเก็บไว้ก่อนได้นะก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับว่ามีประโยชน์ชอบไม่ชอบยังไงอยากจะแนะนำติชมยังไงอยากได้ไฟล์เทมเพลตแบบไหนอยากได้รูปแบบนั้นรูปแบบนี้อะไรเงี้ยคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกนะครับหรือผมจะทำคลิปสอนอะไรเงี้ยฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ